สวัสดีค่ะ นะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อยู่กับน้องแอนนะคะ วันนี้น้องแอนจะพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาทำทำความสะอาดโต๊ะตรงนี้แล้วก็ศาลานะคะนะ นะคะ เดี๋ยวปะ เริ่มกันเลย
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม
เดี๋ยวเรา
นะมะนาโก
เช็ดมุมนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็ดศาลาต่อนะคะ
อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโต กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่
มิน มินจ้า
ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
ไป ไปศาลาเรือนสีเทากัน
กราบปู่ลงทินดินนี้ วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ
ไป ไปศาลาเขียว
ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี
เดี๋ยวเราไปเอาไม้ถูพื้นมา
ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบ สว่างได้ปู่นำทางให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ เสร็จ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
วอนไทยเทวา
เสร็จภารกิจนะคะ ก็ เอ่อ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะนะร่วมด้วยช่วยกัน นะก็เช็ดแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน น่านั่งกันเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะ เพราะว่ามันจะมีใบไม้มีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องเช็ดทุกวันนะคะ ทุกวันถ้าเอ่อแอดแอนไม่ได้ทำนะก็มีเพื่อนๆมาทำนะคะ ก็แบ่งๆกันนะช่วยกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนะคะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะนะสวัสดีค่ะ อย่าลืมชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ